สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่บนถนนนะครับ ตอนนี้อยู่ถนนตัดใหม่ที่จะออกมาเส้น สนามบินสุราษฎร์นะครับ สุราษฎร์ธานี และนี่จะเป็นเส้นขากลับเข้าเมืองนะครับ ตรงนี้ผมจะผ่านแหล่ง ผลไม้ประจำปี นะครับ ก็คือกระท้อนห่อ นะครับ เราก็จะพาทุกๆท่านมาชมแหล่งกระท้อนแถวนี้กันนะครับ เป็นกระท้อนห่อที่ออกประจำปีเลยนะครับ แถวนี้จะขึ้นชื่อมากเลยนะครับ จะอร่อยขึ้นชื่อนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูนะครับ เนี่ยร้านอยู่ข้างๆทางเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแวะ ซื้อกันนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าคลองน้อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกคลองน้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะแวะซื้อกันนะครับ เอาละครับ อันนี้จะเป็นร้านที่ผมซื้อกันประจำนะครับ ผมจำได้อยู่นะครับ ว่างๆก็มาซื้อกันได้นะครับ มีใบรับรองนะครับ นี่จะเป็นกระท้อนห่อนะครับ ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ
ไม่ได้ขับรถกันแล้วเหรอ ไม่ได้ขับ ขับรถตู้ใช่ไหม
จะมี กระท้อนตามฤดูกาลนะครับ ที่นี่จะขายปีละครั้งนะครับแถวนี้จะเป็นคลองน้อยนะครับ ก็จะขายกระท้อนกันเยอะแยะเลยนะครับ กระท้อนมีทั้งกระท้อนห่อกระท้อนปุยฝ้าย วันนี้ลูกใหญ่นะครับ
น้ำพริกสดก็ไม่มียา
ลูกใหญ่ๆแล้วก็มีพริกแห้งขายด้วย <laughs>
แล้วถ่ายให้ดู
นะครับ คุณป้า แม่ค้าที่นี่ใจดีนะครับ
จ้ามาประจ ผ่าให้กินเลยเลย
มาถึงก็พาให้กินให้กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยซื้อ
อ่าอ่านี่นี่นี่ผ่าแล้วดูด้วย นี่ผ่าแล้ว
เออกินให้อิ่มแล้วค่อยซื้อนะครับร้านนี้ครับอืมนี่กินได้เลยครับ
ร้านป้าทิพย์
ร้านป้าทิพย์นะครับ
อืมน่ากินมากๆเลย
อยู่คลองน้อยนะครับ
อันนี้พันธุ์เขียวหวาน
อืม
ปุยฝ้ายป้ายังไม่ไม่จัดเทียปีนี้ป้าอย่างแรง
ก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะซื้อกันได้นะครับอยู่แถวคลองน้อยนะครับ
โลห้า เอาลูกไปนะ โลหกสิบโลห้าสิบ
ก็ อิ่มสุข Family ก็พามาชมแหล่งขายกระท้อนนะครับ ที่ขึ้นชื่อของสุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่แถวเอ่ออยู่ตำบลคลองน้อยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะซื้อกันได้นะครับ ร้านป้าทิพย์นี้ทั้ง แจกทั้งแถม แล้วก็ปลูกเองขายเองนะครับ ก็ อิ่มสุข Family ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ